สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเสริญเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับคนที่สนใจเนี่ยเจ้า Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละ ก็เลยสามารถมาทำรีวิวนะครับให้กับพี่น้องเนี่ยได้ รับรู้กัน ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยู่เนี่ยนะครับ ก็ลองมาดูรีวิวข้อดีข้อเสียนะครับของคลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ ผมเองเนี่ยจะพูดถึงการใช้งานจริงนะครับ มากกว่าพวกสเปคต่างๆนะครับ เพราะว่าหลังจากการใช้งานจริงเนี่ยใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีจุดด้อยจุดเสียยังไงบ้างนะครับ ที่ไม่ชอบหรือว่าที่ชอบมากๆเนี่ยที่ผม list มาได้เนี่ยมันได้อยู่ประมาณวันถือว่าเป็น หก ข้อดีแล้วก็ สี่ ข้อเสียละกันนะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงเจ้าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ refresh rate เนี่ยเพราะว่าที่ผมบอกเนี่ยจอมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากๆ แล้วก็ผมเองเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ เคยลองใช้เจ้าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้ว แล้วก็ อันนี้คือแค่ส่วนตัวผมเองนะ คิดว่าใช้แล้วมัน มันไม่ค่อย คือมันลื่นจริงนะครับ แต่ว่ามันได้ความชัดเนี่ยแค่เฉพาะเจ้า Full เอช ดี เท่านั้นเองนะครับ ผมเลยตั้งค่าไปที่เจ้าตัว สอง เค นะครับ ตอนนี้เป็นจอ สอง เค ของผมเองเนี่ยนะครับ เพราะว่าจอของ Samsung เนี่ยคือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยที่เคยใช้กันมาเนี่ยก็จะรู้ว่าจอมันโคตรสวยอะนะครับ เวลาที่ผมดูคอนเทนต์ดู YouTube ต่างๆเนี่ยดูแล้วมันสบายตามากกว่า Full เอช ดี ธรรมดาแล้วนะครับ อันนี้คือแค่ส่วนตัวผมเองนะ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันในเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มที่ข้อดีข้อแรกเลยนะครับ ข้อดีข้อแรกของผมเนี่ยคือทุกคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ คือผมเนี่ยชอบรูปทรง รูปร่างของมันมากนะครับ มันเป็นเหมือน boxy design นะครับ มันเป็นเหมือนกล่องกล่องนะครับ รูปทรงมันเป็นเหมือนกล่องกล่องคือสำหรับถามผมเองเนี่ยมันแตกต่างจากสมาร์ทโฟน รุ่นปี สองพันยี่สิบ นี้ค่อนข้างที่จะพอสมควร คือพอคนมองเห็น นะครับ มือถืออันนี้เนี่ยก็จะมองออกเลยว่าเฮ้ย นี่คุณใช้ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra อยู่นี่นานะครับ จากเจ้าตัว Boxy เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะแค่ทั้งตัวมันนะครับ คือ Boxy ตัวกล้องก็ยัง Boxy นะครับ คือค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเพราะเห็นแล้วมันสะดุดตานะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่ ชอบเล่นกล้องนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวเลนส์เอ่อ periscope มาให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยซูมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า เอ็กซ์ optical นะครับ ไม่เสีย ความ ละเอียดหรือความชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมีการทำรีวิว สอนวิธีการใช้กล้อง อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็จะพูดถึงไม่ได้ จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวของ Note เนี่ยตระกูล Note เนี่ยนะครับจะไม่พูดถึงเจ้าตัว S S Pen ไม่ได้นะครับ S Pen เนี่ยใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับมากๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถเขียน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 ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็เราก็สามารถเซฟบันทึกได้นะครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็น ฟีเจอร์ที่โน้ตนะครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยที่มีข่าวออกมาเนี่ยว่าเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยจะมีการใส่เจ้าตัว S Pen มาผมก็ถามผมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับยิ่งใส่ S Pen มาหลายรุ่นเนี่ยให้กับผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกเนี่ยยิ่งดีผมชอบเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย คืออาจจะตินิดนึงในเรื่องของ S Pen นะครับตรงนี้คือปกติเนี่ยคนที่ใช้ S Pen มาตั้งแต่รุ่นที่แล้วหรือว่าหลายๆรุ่นที่ผ่านมาคือเจ้าตัว S Pen เนี่ยมันจะอยู่ปกติเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ด้านซ้ายมือซึ่งเวลาที่คนใช้งานเนี่ยบางทีมันจะใช้ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่คือ บางทีคนที่ถนัด ถือมือถือมือซ้าย นะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเวลาผมใช้มือขวาเนี่ยเวลาที่จะ คือมันจะชอบเหมือนกับ มันเป็นความเคยชินมากกว่านะครับของการที่เคยใช้โน้ตรุ่นก่อนๆมาแล้วก็จะชอบไปกด ตรงทางขวามือนะครับซึ่งมันไม่มีเจ้าตัว S Pen อยู่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้อง ปรับนะครับคุ้นเคยให้คุ้นชินไปนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ผ่านไป ส่วนของข้อสี่นะครับที่อยากจะพูดถึงนิดนึงเนี่ยก็คือเจ้าตัวของ ที่ใส่ micro เอส ดี card นะครับตรงนี้เนี่ยที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวต้องเอาให้ทุกคนดูซะหน่อยนะครับเพราะว่าคือสำหรับคนที่ยังใช้งานนะครับเจ้าตัวพวกใส่เพลงใส่หนังเนี่ย เพิ่มสล็อตเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยังสำคัญ กับชีวิตของผมเองมากๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ดีใจมากที่ Note ยี่สิบ Ultra เนี่ยก็ยังมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็ ข้อห้าเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ เคยอยู่ในสมาร์ทโฟนเกาหลีที่ผมเคยใช้แล้วนะครับแต่ว่าเขามีการเอาออกไปแล้วก็ตอนนี้เอากลับมาอีกทีหนึ่งก็คือในเรื่องของลำโพงนะครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับด้วยมือถือเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็มีระบบนะครับที่เดี๋ยวผมไปที่ Pro Video ก่อน นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเจ้าตัวของไมค์ได้นะครับ ว่า position นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านหลังกล้องเนี่ยเราก็สามารถกดให้เขาเน้นเสียงด้านหน้าได้แล้วก็สมมุติว่าเราเป็นตัวแบบนะครับเราก็สามารถ เลือกให้ไมค์เนี่ยมันไปจับเสียงด้านหลัง ได้มากกว่านะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันสามารถต่อกับลำโพงบลูทูธได้เอ้ยต่อกับเจ้าตัวไมค์ บลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถเสียบกับพวก ยู เอส บี ไมค์นอกต่างๆได้นะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับของเจ้าตัว Note ยี่สิบ Ultra นะครับส่วน อีกข้อหนึ่งเนี่ยที่อยากจะพูดถึงเนี่ยคือสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์นะครับ ฟังคอนเทนต์ดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย ดู YouTube เนี่ยไม่มีปัญหานะครับตรงนี้ สำหรับคนที่ชอบเสพคอนเทนต์นะครับ ก็สามารถเสียงเสริงเนี่ยฟังเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟัง ลำโพงซะหน่อยเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าดูจากภาพเนี่ยจริงๆ มันต้องไปจับตัวจริงดูมากกว่า แต่ว่าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ โชว์ให้เห็นได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลองฟังดู ลำโพงเป็นสเตอริโอนะครับอันนี้ คือตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าลำโพงเนี่ยเบสทำได้ดีมากๆออกมาเป็นลูกๆเลยสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคนที่ เอาเป็นว่าไม่ได้ชอบฟัง เสพคอนเทนต์เนี่ยจากพวกหูฟังบลูทูธต่างๆเนี่ย คือลำโพงของตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ คือจริงๆมันตอบโจทย์มาตั้งแต่ Samsung หลายๆรุ่นหลังๆที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยก็มีใช้เจ้าตัว เอส เท็น Plus เนี่ยลำโพงเนี่ย ถือว่ายังเป็นลำโพงที่ดีที่สุด ตั้งแต่ที่ผมเคยใช้มือถือมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ ครองอันดับไปอันดับหนึ่งแทนไปแล้วนะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลำโพงเนี่ยออกมาดังกว่านะครับ เรื่องความละเอียดเนี่ยเรื่องความละเอียดของเสียงหรือว่าเนื้อเสียงเนี่ยพอๆกัน อันนี้คือส่วนตัวผมเองที่ลองใช้มาทั้งคู่นะครับ ส่วนในเรื่องข้อเสียเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นข้อเสีย สี่ ข้อนะครับ สั้นๆแล้วกัน คือข้อแรกเนี่ยในสิ่งที่ผมรับไม่ได้นะครับ แรกๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว ช่อง หูฟังนะครับ สามจุดห้า เนี่ยไม่มีนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ผม concern แล้วก็ชอบใช้มากๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าลำโพงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทพมากนะครับ ก็เลยถือว่าข้อนี้ก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของการความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ความร้อนตรงนี้เนี่ยคือผมเนี่ยได้ลองใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยถ่าย แปด เค นะครับ ไฟล์ แปด เค เนี่ยพอถ่ายขึ้นมาเนี่ย ดังไปหน่อย พอ แปด เค เนี่ยพอถ่ายขึ้นมาเนี่ยนะครับ คือถ่ายไปประมาณ ห้า นาที พอถ่ายถึง ห้า นาทีปุ๊บเนี่ยเครื่องร้อนจีเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะต้อง รออัปเดตเฟิร์มแวร์มาแก้ไขหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีโหมดให้เราปรับอยู่นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายเจ้าตัว แปดเค นะครับ เราก็ปรับไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถถ่าย แปดเค ได้เลย ตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า นาที ถ่ายประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนี่ก็ร้อนมากแล้วนะครับ ส่วน ส่วนอีก สอง ข้อที่จะพูดถึงเนี่ยคือข้อที่สามเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการชาร์จไวนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้เขา เพิ่มวัตต์ในการ fast charge ขึ้นมานิดนึง เพราะว่า ยี่สิบห้า วัตต์ fast charge เนี่ยมันเริ่มที่จะไม่ค่อยเพียงพอกับการใช้งานสักเท่าไหร่ คืออยากจะได้เร็วกว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของแบตเตอรี่ คือผมเข้าใจว่ามันตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมืองไทยเนี่ยยังเอาเจ้าตัว Exynos เข้ามา ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ การใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่า เรื่อง แบตเตอรี่ที่หมดค่อนข้างที่จะเร็วเนี่ยอยากจะให้ปรับปรุงนิดนึงนะครับ คือ ที่ใช้งานมาเนี่ยก็ ถือว่าอยู่ได้เต็มวันนะครับ แล้วก็ Screen on Time เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ย นอนหลับไปนะครับ คืนนึงเนี่ยพอตื่นเช้ามาเนี่ยแบตลดไปอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะถ้าเทียบกับเจ้าตัวสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หก ข้อดีนะครับ แล้วก็ สี่ ข้อเสียที่ผมรู้สึกว่าใช้งานมาแล้วเนี่ยอยากให้ปรับปรุงนิดนึงนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ทุกคนชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ มีความเห็นกันว่ายังไง ข้อดีข้อเสียของทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง วันนี้เสริญเสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมยังใส่หน้ากากอยู่ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เจอกันในคลิปหน้า ทุกคนอยากดูอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe.